อุบลและคนภาคอีสานรวมทั้งคนทั้งประเทศรอคอยครับขบวนเรือพนมพระจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
The First Thing สิ่งชวนลองของพื้นถิ่น Southern Food ฝากของกิน ประเภทหอย นางรมใหญ่ ทะเลใต้ นัวไม่น้อย เลื่องลือชื่อ ของร่อย หอยนางรม Second F ชมเขาศก ดอกบัวผุด วิเศษสุด เชี่ยวหลานชื่อ งามลือเรื่อง บันทึกอ่าว เรื่องราวเกาะ ร้อยรองเรือง เล่าตำนานบ้านเมืองสวยไว้ทบทวน
และนี่คือคณะผู้บริหารของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายนันทวัฒน์ เจริญวัน
The Third Thing น่าชมแท้
ท่านรอง
คือแฟชั่น
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางพันทิพย์เจริญวัน
ผ้าปาเต๊ะแต่เบื้องบัน ผลิตผลึก
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสมชายเสมณี
เข้มสาวใต้สวยปาเต๊ะ คมบาดลึก
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโดยนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีและคณะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
งามระทึก เด่นสง่า สาวปาเต๊ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนายพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะครับ
F ที่ 4 Fighting ใต้ มวยไชยา เอกลักษณ์ รุกท่าถอย เชิงต่อยเตะ เสือลากหาง วางอุชโลม เป้าตรงเป๊ะ ป้องปัดปิด เปิดเชะ ก็ชิงชก F ที่ 5 งานชักพระ Festival ออกพรรษาทำบุญกัน ทั้งน้ำบก ลากนมพระ เตรียมหนมต้มมาเต็มพก หุ้มผ้าป่า หน้าบ้านยกเป็นเอกลักษณ์ ไทยไฟเอฟงามของจริงเป็นมิ่งเมือง ริ้วขบวนเล่าเรื่องให้รู้จัก จากสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่น่ารัก ขอพิงพักรักชาวชน อุบลราชธานี
และเรือพนมพระที่นำมาในวันนี้นะครับเป็นของวัดควรนิยมราชรังสฤษฎิ์ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทสวยงามถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
กลับไปแล้ว ตอนเช้ามองมาด้านนี้มันไม่มีคนไงเลยมาทางนี้
อยู่ไหนคะเนี่ย
กรุงเทพ
หนูก็มาดูลูก
ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วก็สวยงามไม่แพ้ต้นเทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับ คือขบวนจากอาคันตุกะของเรานะครับ เราต้อนรับท่านด้วย หัวใจไมตรีที่บริสุทธิ์นะครับ จากใจชาวอุบลราชธานีครับ และนี่คือเรือพนมพระนะครับ จากวัดควรนิยมราชรังสฤษดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยพระครูปลัดธรรมราชอนุวัตโตครับ เจ้าอาวาสนะครับ ท่านเป็นผู้จัดทำเทียนขออภัยครับ ท่านเป็นผู้จัดทำเรือพนมพระนะครับ พร้อมด้วยคณะผู้มีจิตศรัทธานะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทสวยงามขนาดเล็กถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน ท่านผู้มีเกียรติครับรออีกอึดใจเดียวนะครับ ท่านจะได้รับชมการแสดงในชุดต่อไป ซึ่งเป็นชุดที่ 6 ในคืนนี้ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่ในบรรยากาศการแสดงแสงเสียงประกอบขบวนแห่เทียนพรรษา กลางคืนชุดการแสดงแนวอุบลครับ เป็นการแสดงความงดงามทางวัฒนธรรมในอีกมิติของงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านวิธีคิดในแบบฉบับของคนอุบล อันเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มคนผู้ที่อยู่ในแวดวงนาฏศิลป์และศิลปะการแสดงในจังหวัดอุบลราชธานี การรังสรรค์งานในปีพุทธศักราช 2567 เป็นการสื่อสะท้อนวิธีคิด รูปแบบการแสดงขบวนแห่ที่มีการปรับและเปลี่ยนรูปแบบ แต่ยังไม่ละทิ้งแก่นของการแสดง มีการสืบต่อและจรรโลงนาฏยศาสตร์เหล่านี้ให้คงอยู่คู่เมืองอุบลราช